นี่ค่ะเดี๋ยวยายแมวยำผักกูดนะคะ ผักกูด หนังหมู มีลูกม่วงกับแครอทนะคะ ยายแมว จักใส่ตุ้งไว้แล้ว ลูกม่วงกับแครอทนะคะ นี่ลูกม่วงแครอท หอมซอยพริกซอยนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลเคี่ยวเกลือ กากเปล่า กากเปล่าว่าแรงปิดเหลาเปล่าคั่วนะคะ นี่ยายแมวใส่เปล่าคั่วกันยายแมวคั่วไว้แล้ว แล้วก็ใส่กุ้งแห้งตำ กุ้งแห้ง เดี๋ยวกุ้งแห้งไปติ้มก่อนนะคะนี่ยายแมวเจน้ำร้อนอยู่ เดี๋ยวยายแมวใส่น้ำตาลเคี่ยวนะคะ นี่น้ำตาลเคี่ยวยายแมวนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะใส่ส้มตะปี น้ำปลายายแมวไม่ก่อยใจนะคะยายแมวใจเกลือน้ำรอง เกลือ มันเค็มข้นกว่า น้ำปลาไม่ร่อย เดี๋ยวแต่คนจบนะคะแต่ว่า ชูรสสักนิดนะคะ ไก่ยายแมวใส่หอมซอยกับพริกนะคะ หอมซอยกับพริก หนังหมู ยายแมวต้มเอานิดหนึ่งนะคะ เอาใส่นี่มา กุ้งแห้งตำนะคะ ใส่นี่กับตัว ใส่ลูกม่วงกับแครอทนะคะ นี่ลูกม่วงเนี่ยแม่ใส่หมดเลย ตัว เปล่าคั่วนะคะ ยำหมูหมูมาม่าเปล่าคั่วว่าผักกูด เดี๋ยวคลุกก่อนนะคะ แบบว่ากระยำ
โอ้ไม่มีดีมากนะ
หอมเปล่ากลัวเลยอย่าแมวกลัวเดี๋ยวอย่าแมวจะปอกลิดกลัว3 โลก่อนนะคะกลัวเก็บไว้ หอมร้อย ใส่เปล่ากลัวนะคะ
เหลืออะไรไหม
เสร็จแล้วนะคะ ยำผักกูด หอมร้อยเปล่ากลัว อ๋อเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะยำผักกูดเปล่าคั่ว ไปอย่างหมูกันนะคะ ยำบกบกกัน ไม่ใช่แม่เหยียกยำบกบก
โอ้เราก็เหมือนกัน
ไม่เดี๋ยวนั่นไม่